เทคนิคเทรด ห้า นาทีที่ใช้งานได้โคตรดี มีความแม่นยำถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นตัวจบของสาย ห้า นาทีเลยก็ว่าได้ครับ และตอนนี้ก็มารู้ด้วยกันครับอีก สาม สอง หนึ่ง win ครับบวกมาอีก สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ และตอนนี้นะ ถ้าใครยังไม่มีโบรกเทรดนะครับ ผมแนะนำโบรกเกอร์ที่ผมใช้งานอยู่ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ Trade ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเลย เรื่องการฝากการถอนครับ ไม่เคยเจอปัญหาเลย ฝากถอนรวดเร็วปกติเลยครับ แล้วก็ยังมีทีมแอดมินเนี่ยที่คอย support เราอยู่ด้วย ถ้าเราติดปัญหาตรงไหนเนี่ยก็สามารถทักหาแอดมินได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีของโบรกเกอร์ เอ็กซ์ Trade นะครับ สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาหน้าจอนี้ ทักหาแอดมินขอลิงก์สมัคร เอ็กซ์ Trade ได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAM BKK Trader นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆครับทุกคน เป็นเทคนิคสำหรับการเทรดแบบ ห้า นาที เป็นเทคนิคที่ผมไปลองใช้งานมาแล้วใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ และเป็นเทคนิค basic ง่ายๆด้วยเพียงแค่ สอง เครื่องมือเท่านั้น เราก็สามารถทำเงินกับตลาด binary option ได้แล้ว ยิ่ง time frame ใหญ่ขึ้นก็ยิ่งมีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยมันน้อยมากๆ ให้ win rate ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าเจอผิดพลาดเนี่ยเราก็สามารถตามคืนได้เลยภายในวันนั้น ถ้าเราใช้งานมันเป็นและรู้จักวิธีการใช้งานครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าเครื่องมือเทรด ห้า นาทีในวันนี้จะเป็นเครื่องมืออะไร และจะสามารถทำเงินให้กับเราในตลาด binary option ได้ยังไง มารอดูกันครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับโบรกเกอร์ เอ็กซ์ Trade นะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีผมแนะนำว่าให้เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ เอ็กซ์ Trade ก่อนนะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับบัญชีทดลองนำไปทดลองเทรดทดลองใช้งานดูก่อน จะได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ และได้ลองกลับไปใช้งานกับเทคนิคนี้ดูนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยยังเรียนรู้จากคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจ ผมก็มีกลุ่มสำหรับมือใหม่ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ครับ เพียงแค่ทุกคนแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักขอกับแอดมินเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีครับ สามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยแบบฟรีๆครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้หาความรู้กันก่อนได้ก่อนที่จะไปเริ่มเทรดจริงครับ เรียนรู้จากบัญชีทดลองก่อน เรียนรู้จากโค้ชมืออาชีพที่เขามาสอนทุกคนก่อน ทุกคนจะได้นำความรู้ตรงนี้กลับไปเทรดทำกำไรเองได้ครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักหาแอดมินหรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ อันดับแรกครับทุกคนให้ทุกคนตั้ง time frame เป็น ห้า นาทีก่อนนะ ให้ทุกคนมาที่บริเวณซ้ายมือด้านล่างตรงนี้ครับ แท่งเทียนตรงนี้ครับผมทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนแรกทุกคนอาจจะอยู่ที่ ห้า วินาที หรือว่าอยู่ที่ หนึ่ง นาทีตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนจาก หนึ่ง ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ห้า นาทีให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และทุกครั้งที่เราเทรดครับเราต้องไม่ลืมครับตรงช่วงหมดอายุตรงนี้การหมดอายุขวามือตรงนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็น ห้า เอ็ม หรือว่า ห้า นาทีทุกครั้งนะครับ ถ้าเราเป็น หนึ่ง นาทีอยู่แบบนี้มันก็จะจบภายใน หนึ่ง นาที แต่ถ้าเราเป็น ห้า นาทีมันจะจบภายในระยะเวลา ห้า นาทีของมันนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาเพิ่มเครื่องมือครับ เครื่องมือจะใช้อยู่ สอง ตัวด้วยกัน มาที่ตัวแรกครับ มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะ ให้เราไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า moving average ครับ เราเปลี่ยนจาก สิบสี่ เนี่ยเป็นค่า สิบสอง นะครับ เอส เอ็ม เอ เปลี่ยนเป็น อี เอ็ม เอ ได้เลย เส้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ หรือว่าสีอะไรก็ได้เนาะ ขนาดเนี่ยก็เพิ่มความหนาให้มันนิดนึงก็จะได้เส้นแบบนี้ออกมา วิธีใช้งานเส้นตัวนี้ครับ ก็คืออย่างแรกเลย เส้นตัวนี้เอาไว้บ่งบอกเทรนด์ของตลาดครับ ว่าตลาดตอนนี้อยู่ในเทรนด์ขาลงหรือว่าอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ ถ้าแท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองแบบนี้ เราก็จะตีไปเลยครับผมว่ามันเป็นเทรนด์ขาลงนั่นเอง แต่ถ้ แท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือเส้นสีเหลืองแบบนี้เราก็จะดูไปได้เลยครับผมว่าตอนนี้แท่งเทียนเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนั่นเองแต่ว่าแค่เครื่องมือตัวเดียวมันยังไม่พอครับมันต้องเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องมือเพื่อบอกจุดเข้าเทรดของเราเพราะว่าถ้าเราดูแค่ตรงนี้เราจะยังไม่รู้ว่าเราจะเข้าเทรดตรงไหนใช่ไหมมาครับอีกหนึ่งเครื่องมือให้ไปที่ตัวชี้วัดนะครับให้ทุกคน search คำว่า E L D E R ครับ Elder Impulse System ตัวนี้นะครับนี่นะหลังจากนั้นกดเลือกใช้ได้เลยครับเราก็จะได้ตัว Elder ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับพอเราได้ตัว Elder ตัวนี้มาเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจุดเข้าซื้อที่ผมเข้ากันและอธิบายเวลาเข้าซื้อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคครับทุกคนทุกคนจะสังเกตได้ชัดนะครับผมว่าอย่างคู่เงิน อี ยู อาร์ เจ พี วาย ตอนนี้นะครับมันเข้าเงื่อนไขในฝั่งขา buy ครับทุกคนให้สังเกตนะว่าเข้าเงื่อนไขยังไงทุกคนเห็นได้ชัดนะครับผมว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวอยู่เหนือเส้นสีเหลืองครับพอแท่งเทียนปิดตัวอยู่เหนือเส้นสีเหลืองแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลว่าเราจะต้องโฟกัสฝั่ง buy ถูกไหมครับต่อมาครับให้เรามารอตัว Elder ครับเราจะต้องรอ Elder เนี่ยเป็นสีขาวอย่างน้อยสองแท่งก่อนนะครับพอมันเป็นสีขาวอย่างน้อยสองแท่งเสร็จแล้วนะครับถ้าแท่งถัดมามันกลายเป็นสีเขียวซึ่งบ่งบอกจบแท่งนี้เป็นสีเขียวให้เรากด buy ในแท่งเทียนถัดมาผมก็เลือกที่จะกด buy ในแท่งเทียนถัดมาตรงนี้นั่นเองนะครับและตรงนี้ผมก็ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนิดหน่อยด้วยครับแต่ว่าผลลัพธ์ของแท่งนี้นะครับในแท่งแรกเนี่ยเราแพ้ไปครับเราจะต้องทบเงินนะครับผมก็เลยทบเงินไปในไม้ที่สองในราคาเปิดครับเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์ของฝั่งตัว อี เจ ตัวนี้กันว่าราคาเปิดของเราเนี่ยชนะไหมนี่ครับคือผลลัพธ์ที่ผมชนะมาในไม้ที่สองบวกมาประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทครับเพราะว่าหักลบกับไม้ที่เราขาดทุนไปด้วยนะครับสำหรับสองเครื่องมือตัวนี้ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายมือใหม่ก็ใช้งานได้ด้วยครับต่อมาในคู่เงินของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ครับผมก็เข้าออเดอร์ไปครับผมในฝั่งขา buy ครับทุกคนสังเกตเห็นไหมครับผมว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ของเราแปลว่าบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นครับและตัว Elder เนี่ยเป็นสีขาวอย่างน้อยสองแท่งไหมตรงนี้เป็นหลายแท่งมากๆแปลว่ามันเตรียมสะสมแรงครับผมพอมันสะสมแรงมาสักพักแล้วมันกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ให้เรากด buy ในแท่งเทียนถัดไปได้เลยครับผมก็กด buy ในแท่งเทียนถัดไปในคู่ของ เอ ยู ยู เอส ดี ได้เลยแต่ว่าครับในคู่ของ เอ ยู ยู เอส ดี ของเรานะครับตรงนี้ในไม้แรกของเราเนี่ยแพ้ไปครับผมจึงจะต้องทบไปไม้ที่สองครับและตรงนี้เราได้ราคาดีกว่าราคาเปิดแท่งด้วยครับและมารอดูผลลัพธ์กันถ้าครบทุกเงื่อนไขแบบนี้เรามีโอกาสจะชนะไหมนะครับทุกคนมารอลุ้นดูกันครับตอนแรกเหมือนจะแพ้ใช่ไหมและสักพักมันดีดตัวกลับขึ้นไปเลยและตอนนี้ก็มาลุ้นดูกันครับอีกสาม สอง หนึ่ง win ครับบวกมาอีก สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทครับก็เท่ากับว่าผมบวกมา เจ็ดพัน นิดๆครับถือว่าใช้งานได้ดีครับสำหรับเครื่องมือสองตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองเทรดจริงกันดูและไปดูเงื่อนไขในการเข้าฝั่ง sell มันเพิ่มเติมด้วยนะครับเงื่อนไขการเข้าฝั่ง sell ครับผมอาจจะไม่มีตัวอย่างมาให้ทุกคนดูแต่ว่าให้คนดูภาพตรงนี้ไปพร้อมๆกันเพราะว่าคล้ายๆกับฝั่ง buy เลยนะครับเงื่อนไขฝั่ง sell ครับอันดับแรกให้เรารอแท่งเทียนเนี่ยอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ก่อนนะครับตอนนี้แท่งเทียนอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนาะและเราก็รอ Elder เป็นสีขาวอย่างน้อยสองแท่งพอแท่งเทียนถัดมา Elder ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงครับพอเปลี่ยนเป็นสีแดงเสร็จแล้วให้เรากด sell ในแท่งเทียนถัดมาได้เลยจะเห็นได้ชัดว่าถ้าเราได้ราคาเปิดเราจะแพ้เลยครับต่อมาให้เราทบครับทบไม้ที่สองเราก็ชนะได้เลยนะครับผมเทคนิคนี้ทุกคนสามารถทบได้สูงสุดแค่สามไม้เท่านั้นนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันจะเยอะมากเกินไปแล้วผมแนะนำว่าแค่สามไม้เพียงพอแล้วครับสำหรับเทคนิคนี้เพราะต้องไม่ลืมครับเราเทรดบน time frame ห้านาทีเราสามารถรอราคาที่ดีกว่าราคาเปิดแท่งได้นั่นเองนะครับในฝั่ง sell ใช้งานประมาณนี้ครับใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลยและต้องไม่ลืมตรงนี้นะครับทุกคนเทคนิคไม่ว่าจะดีแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น ห้า นาที และมีความแม่นยำสูงยังไงนะครับก็จะต้องมีวันที่มันจะต้องแพ้ครับไม่มีเทคนิคไหนชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมจึงแนะนำได้แบบนี้ครับว่าทุกคนจะต้องหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารพอร์ตเข้าไปครับถ้าทุกคนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหารพอร์ตการจัดการเงินทุนครับมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในตลาดได้นานขึ้นและสามารถทำกำไรกับตลาด binary option เนี่ยได้นานมากขึ้นครับตรงความรู้ตรงนี้ในกลุ่มของผมเนี่ยมีสอนหมดเลยครับทุกคนสามารถเข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้ฟรีเลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยกดคลิกลิงก์เข้ากลุ่มที่ใต้คลิปวันนี้ได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็สแกนไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักหาแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลยหรือว่าทุกคนเนี่ยจะเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ เอ เอ็กซ์ Trade ก่อนก็ได้ครับและใช้บัญชีทดลองในการเรียนรู้ตรงนี้ไปก่อนก็ได้จากบัญชีทดลองนะเพราะว่า เอ เอ็กซ์ Trade เนี่ยเขาจะมีบัญชีทดลองให้ทุกคนเนี่ยอยู่ที่ หมื่น เหรียญด้วยกันครับทุกคนสามารถเติมได้ตลอดเลยถ้า หมื่น เหรียญตอนนี้มันหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นบัญชีทดลองนั่นเองถ้าคนสนใจก็สามารถแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าคลิกลิงก์เข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอหาจังหวะเข้าเทรดจริงกันครับผมทุกคนผมจะเปิดไว้ได้หลายตัวก่อนนะแล้วรอเฝ้ากราฟแล้วรอหาจังหวะเข้ากันผมเจอ อี ยู อาร์ เจ พี วาย ครับทุกคนเห็นไหมครบทุกเงื่อนไขเลยเหลือประมาณ ยี่สิบ วิจบแท่งนี้เราจะเข้าออเดอร์กันครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับผมว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง ของเราและ Elder Impulse System ตรงนี้เป็นสีขาวอย่างน้อยสองแท่งและแท่งนี้เป็นสีเขียวพอดีครับครบทุกเงื่อนไขเลยเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันจบแท่งนี้เราเข้าออเดอร์กันครับปึ้ม เรียบร้อยครับเราเข้าออเดอร์ไปแล้วได้ดีกว่าราคาเปิดแท่งด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกันจบห้าทีนี้เราจะ win ในไม้แรกหรือว่าจะต้องทบไม้ที่สองนะครับอะไรทุกคนเหลืออีกประมาณยี่สิบวิครับถ้าทางต้องทบกันอีกแล้วเราเปิดดิวใหม่ตรงนี้มุมขวาไปนะครับแล้วเราก็กดเลือกจำนวนเงินไปผมจะทบไปที่ หมื่น บาทครับ ตั้งเวลาห้านาทีครับผมก็จะเข้าออเดอร์ที่ราคาเปิดแท่งเลยนะครับสาม สอง หนึ่งทบไปครับไม้ที่สองเราเรียบร้อยครับเข้าออเดอร์ไปแล้วมารอรุ้นดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไม้แรกเราแพ้ไปครับรอบนี้ไม้ที่สองจะ win ไหมนะครับและขึ้นไปแล้วครับและขึ้นไปแล้วเอาแล้วครับทุกคนอีกสามสิบวินาทีโอ้โหและมันขึ้นมาแล้วเป็นไงครับเป็นไงครับเทคนิคนี้ผมบอกได้เลยว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับทุกคนเห็นไหมใน time frame ห้านาทีเนี่ยความแม่นยำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับมาลุ้นดูกันทุกคนแต่ผมคิดว่าไม่น่าผิดพลาดประการใดและอีกสิบวินาทีครับมานับถอยหลังกันใน ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง win ครับสวยๆครับบวกมา แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทก็เท่ากับว่าบวกมาประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทนั่นเองและวันนี้นะผมก็บวกมาสามไม้ติดเลยนะครับเท่าที่ทุกคนเห็นเนาะตรงบริเวณนี้นะครับนี่ของวันนี้นะเท่ากับผมได้กำไรมาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับผมสุดยอดครับสำหรับเทคนิคนี้ถ้าใครอยากลองนำไปใช้งานดูอย่าลืมนำไปใช้งานกับบัญชีทดลองดูก่อนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่มีบัญชีทดลองนะครับก็แนะนำว่าเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ เอ เอ็กซ์ Trade ดูก่อนได้เลยครับเพราะว่าโบรกเกอร์ เอ เอ็กซ์ Trade เนี่ยเขาจะมีบัญชีทดลองให้ทุกคนเนี่ย หมื่น เหรียญทุกคนสามารถนำบัญชีทดลองตรงนี้ไปใช้งานดูก่อนได้ครับเป็นบัญชี demo ของทุกคนเองเลยนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ถ้าใครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ เอ เอ็กซ์ Trade แล้วนะครับผมและเติมเงินเข้ามาในบัญชี พันห้าร้อย บาทครับทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษของ 8Trade กลับไปด้วยหลายอย่างมากๆ อย่างแรกเลยทุกคนจะได้เข้ากลุ่มห้องเทคนิคลับครับจะเป็นกลุ่มที่จะมีไลฟ์พิเศษครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทุกคนสามารถเข้ามาร่วมเทรดไปพร้อมกันกับโค้ชและเพื่อนๆอีกหลากหลายร้อยคนเยอะมากๆครับและต่อมาทุกคนยังได้รับสัญญาณ Sig-Zy Predator หนึ่ง นาทีกลับไปใช้งานด้วยครับที่เป็นสัญญาณที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนสามารถใช้ได้ทุกช่วงเวลาเลยครับถ้าว่างช่วงเวลาไหนก็สามารถใช้ได้เป็นสัญญาณ เอ ไอ ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆครับเทรดใน time frame หนึ่ง นาทีและอย่างสุดท้ายครับอันนี้ผมให้ทุกคนฟรีๆเลย script เอ ไอ Win ครับถ้าใครเคยเห็นอยู่นะผมใช้งาน script เอ ไอ Win เนี่ยก็บ่อยอยู่เหมือนกันครับถ้าใครอยากได้ลองนำกลับไปใช้งานดูเพื่อเทรดใน time frame หนึ่ง นาทีก็ใช้งานได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์ครับถ้าใครที่เติมเงินเข้ามาในบัญชีเทรดของตัวคุณเองครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะได้รับกลับไปแบบคุ้มๆแบบนี้เลยครับได้ทั้งเรียนฟรีได้ทั้ง เอ ไอ ฟรีได้ทั้ง script ฟรีโอ้โหคุ้มมากๆนะครับถ้าใครสนใจแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คำอธิบายนี้ได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเทคนิคเทรดแบบ ห้า นาทีที่ใช้งานได้โคตรจะดีครับบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยนำไปใช้งานดูแล้วจะติดใจมากๆเลยนะสำหรับการเทรดแบบ ห้า นาทีเพราะมันมีความแม่นยำที่ค่อนข้างจะดีกว่า หนึ่ง นาทีนั่นเองเทรดไม่บ่อยครับแต่เน้นชัวร์ดีกว่าใช้เวลาเยอะหน่อยแต่ว่าออกไม้ใหญ่ขึ้นจบไวขึ้นทำกำไรได้เร็วขึ้นครับและไม่ต้องอยู่ในตลาดนานมากขึ้นนั่นเองเทรดแบบ ห้า นาทีเนี่ยชัวร์ที่สุดแล้วครับถ้าใครจะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานดูนะครับอย่าลืม back test ดูก่อนด้วยนะครับทดสอบเทคนิคนี้ก่อนที่จะนำไปเทรดจริงนะครับหลายๆครั้งเลยก็ได้ครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจในการใช้งานเทคนิคนี้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาแชร์แบบนี้อีกก็รอกดติดตามไว้เลยนะครับผมไปแล้วครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับ